ยังลืมไม่ได้ก็บอกเธอเลยไม่เคยรับได้จะผ่านเวลาไปนานเท่าไรยังจำภาพเธอ เธอยังจำได้ไหมที่เคยบอกฉันจะไม่ทิ้งกันไม่จากไปสุดท้ายฉันต้องเดียวดายอยู่ในห้องเดิม
สวัสดีครับ ผมหมูมูซูนะครับ วันนี้มีกิจกรรม cover muzu ที่ทุกคน ได้ยินได้ฟังกันมาแล้วประมาณ 2-3 เดือนใช่ไหมที่โปรโมทกันมา แล้วก็ในที่สุดก็มาถึงวันนี้จนได้วันที่ทุกคนมาเจอกัน
ไป
มีอะไรแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการจับคอร์ดบ้างครับ
จริงๆแล้วผมเป็นถ้าให้เวิร์กช็อปเนี่ยอย่างที่เกริ่นๆไปเลยก็เป็นแบบบ้านๆแน่นอนนะไม่ได้มาทางนักวิชาการแต่อย่างใดแต่ว่าวันนี้มีโชคดีมีพี่น้องมาช่วยเสริมด้วยว่าจะบอกได้ว่า
ผมเสริมนะ
สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันขยายไปตามหลักวิชาการนั้นคืออะไร
ครับ
ทีแรกเลยเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งมาสอนคอร์ดผม4คอร์ด C A minor D minor G7 อะไรเงี้ยแล้วก็ มือขวาเนี่ยมันไปอยู่แล้วใจเราอะ ตั้งแต่ยังเล่นไม่เป็น คือจัง
มันยังลืมไม่ได้ก็บอกเธอเลยไม่เคยรับได้จะผ่านเวลาไปนานเท่าไรยังจำภาพเธอ เธอยังจำได้ไหมที่เคยบอกฉันจะไม่ทิ้งกันไม่จากไปสุดท้ายฉันต้องเดียวดายอยู่ในห้องเดิม
เธอจำได้หรือเปล่า วันที่เราพบเจอ มันแสนพิเศษขนาดไหน ไม่ว่ามันจะแสนนานเท่าไร ก็จะยังขอรักเธอต่อไป อยากขอบคุณที่ฟ้านั้นทำให้ฉัน ได้พบเธอได้พบเธอได้รักเธออย่างนี้ตลอดไป
ยังมีใคร สักคน ปลอบโยน พูดคุยและคอยปลอบฉัน เมื่อยาม หวั่นไหว ต้องยอมให้เขาเข้ามาเหยียบซ้ำให้ฉันได้อีกจึงอยู่อย่างคนไร้ค่า
ให้มันรู้ไปว่า มันจะบ้าจะตายก็เพราะเธอ
อยากขอร้องให้เธอกลับมาหามันยังลืมไม่ได้ก็บอกเธอเลยไม่เค รับได้จะผ่านเวลาไปนานเท่าไรยังจำภาพเธอ เธอยังจำได้ไหมที่เคยบอกฉันจะไม่ทิ้งกันไม่จากไปสุดท้าย
วันนี้ก็ประกาศผลนะครับผมก็ วันนี้ผมขอมอบรางวัลชนะเลิศให้ลอตตี้แล้วกันนะครับผม ส่วนที่ผมชอบก็คือ เขาสื่ออารมณ์ ข้างในออกมาได้เรียกอะไรอะคนเก่งเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่ามีสไตล์ที่ต่างกันไป
ใจมันก็เป็นเพียงภายนอกเท่านั้นข้างในยังหวั่นไหว
ได้ผู้ชนะแล้วนะครับผม คนที่ถูกใจผมที่สุดวันนี้คือน้องรอตติ้งนั่นเองถามรอตติ้งหน่อยว่ารู้สึกไงบ้างครับวันนี้
รู้สึกดีใจมากค่ะ ดีใจจนบอกไม่ถูก ค่ะ
ตั้งใจมากตั้งใจเห็นแบบว่าอาจจะ ไม่ใช่ร้อง perfect ที่สุดไม่ได้เล่น perfect ที่สุดแต่ว่าร้องออกมาจากใจใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ทุกอย่างแล้วก็เพลงที่แต่งก็ตั้งใจให้พี่หมูด้วยค่ะ
โอ้อันนี้แบบว่าแต่งเมื่อไหร่ฮะ
แต่งก็สดๆนี่นะคะ
จริงป่ะฮะโอเค เก่งมากเก่งมาก ก็วันนี้ดีใจกับรอตติ้งด้วยนะครับแล้วก็ขอให้รอตติ้งกลับไปบ้านโชคดีขอให้โชคดีกับดนตรีของตัวเองมีความสุขกับดนตรีของตัวเองตลอดไปครับผม
มันยังลืมไม่ได้ก็บอกเธอเลยไม่เคยรับได้จะผ่านเวลาไปนานเท่าไรยังจำภาพเธอ
ก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ ได้เจอพี่หมูด้วยอยากจะบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ได้ความรู้มาก ๆ เลยค่ะ ก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเพลงมันจะแต่งยากขนาดนี้
ได้ความรู้เยอะแยะเลยกลับบ้านไปไม่ว่าจะเป็นทริคเรื่องการแต่งเพลงทั้งคอร์ดกีตาร์ด้วย นะครับ แล้วก็ยินดีกับน้องที่ได้รางวัลด้วยน้องลอตติ้งนะฮะยินดีด้วยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณ GMM Music นะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ อยากให้ GMM Music จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกนะครับ
ครับก็หวังว่าจะได้ทำกิจกรรมดีๆร่วมกับทุกคนอีกนะครับก็อาจจะไม่ช้าไม่นานนี้อาจจะมีอะไรให้เราทำกันอีกก็ได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณ Live@G นะครับขอบคุณ GMM Music แล้วก็ White Music นะครับผมสวัสดีครับผม
รับชมช่อง GMM Music ได้แล้ววันนี้ที่กล่องทีวีดาวเทียม GMMZ ช่อง 33 จานดาวเทียมระบบ C band จาน Big 4ช่อง 49 จานไดนาแซช่อง 54 PSI ช่อง 171 แอปพลิเคชัน GMM Channel เจริญเคเบิลทีวีช่อง 76 และเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ หรือสอบถามเคเบิลโอเปอเรเตอร์ที่อยู่ใกล้บ้านคุณ